ลองดูว่า เป็นอย่างไร ถ้อยคำที่พระเยซูเจ้าตรัสในวันนี้นั้น มันมีความหมายมาก เพราะว่า ใครจะเป็นอะไรไม่สำคัญ ใครจะทำหน้าที่อะไรไม่สำคัญ ถ้าหากว่าเขา เป็นผู้ที่ฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าแล้ว ปฏิบัติตาม เขาก็เป็นผู้มีบุญ ตรงกันข้าม เป็นคริสตชน แต่ไม่ปฏิบัติตามพระวาจาของพระเป็นเจ้า แม้เขาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เขาไม่มีคุณค่าอะไรเลยในสายตาของพระเจ้า ดังนั้น เราจึงเห็นว่า มีคนสรรเสริญแม่พระที่ได้ เลี้ยงดูและให้นมแก่พระเยซูเจ้า และพระเยซูเจ้าก็ยังบอกอีกว่า คนที่เป็นพี่น้องของพระองค์ไม่ใช่ใครอื่น คือคนที่ฟังพระวาจาและนำไปปฏิบัติ คนที่นำพระวาจาของพระองค์ไปปฏิบัติ พระองค์ยังบอกอีกว่าเปรียบเสมือนกับคนที่สร้างบ้านอยู่บนก้อนหิน เวลาที่ฝนตกน้ำไหลเชี่ยวพายุพัดแรงกล้า บ้านหลังนั้นก็อยู่เหมือนเดิม ตรงกันข้าม คนที่ ถือศาสนา แบบ ไม่ใช่จริงจัง แต่แล้วแต่โอกาส เขาก็จะเปรียบเหมือนกับบ้านที่สร้างขึ้นมาอยู่บนทราย เวลามีปัญหามาเขาก็หายไป ดังนั้นการที่ถือตามพระวาจาของพระเป็นเจ้าปฏิบัติตามนี่นะ มันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราแต่ละคน และเราก็จะได้เป็นญาติของพระเยซูเจ้า และเราก็จะมีความสุข ที่แท้จริง และเป็นผู้มีบุญ ส่วนในบทอ่านหนังสือประกาศก โยเอล ซึ่งเป็นประกาศก1 ใน 14 องค์นั้นนะเป็นเขาเรียกประกาศกเล็ก ก็ได้พูดถึงว่า เวลาที่ชาวบ้านชาวเมืองเขากลับมาจาก แดนเนรเทศเนี่ย พระเจ้าก็เลี้ยงดูเขาต่อไป เป็นป้อมปราการของชนอิสราเอล เราจึงเห็นว่าคนที่ถือตามพระวาจาของพระเป็นเจ้านั้น พระเป็นเจ้าเป็นผู้ที่คอยดูแลเอาใจใส่ป้องกันและช่วยเหลือตลอดเวลา แม้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาก็ตาม ดังนั้น เมื่อเรามั่นใจว่า พระเป็นเจ้าประทับอยู่กับเรา พระเป็นเจ้าเป็นผู้ที่รับรู้เรื่องทั้งหมดทั้งความสุขและความทุกข์ของเรา เราจึงเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก ก็ขอพระเจ้าประทานพระพรให้พวกเรา ได้ปฏิบัติ ตาม พระวาจาของพระเป็นเจ้า แม้บางครั้งจะลำบาก แต่ถ้าหากเราเข้าใจว่านั่นคือน้ำพระทัยของพระองค์ และเราถือตาม เราก็จะเป็นผู้มีบุญ
ลูก กราบไหว้ บูชา พระตรี กานุภาพเกรียงไกร เจ้าโล
ข้าพเจ้าสัพพะโลกขอถวายพระพรทุกท่านฟังเสียงลูกทั้งหลายของเรา
กพระมน นักบุ ญเทศไท
ถวายอย่างนี้ จากในพระดำรัสของก็เสียทั้งหลายบรรดาลูกทั้งหลายมีชีวิตขอถวายพรแด่พระเจ้าทั้งหลาย
ย ก็ จ รวมจิตใจ มาก็ไหว้ พระองค์ โอพระบิดา สง่าทรงฤทธิ์ พระองค์สถิตสวรรค์ยืนยงปราณีลุเถิด
ขอให้ลูกทั้งหลาย
เชิญอานิสงส์
เสียงลูกทั้งหลายกำลังถวายอย่างพ้นมาจากต้นองุ่นความแรงของมนุษย์จะเป็นเพียงเครื่องเดือดทุกข์จิตใจลูกทั้งหลาย
ร่วมใจ รู้สึกตรง และมันก็
ขอถวายพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ศรัทธา
ข้าแต่พระเป็นเจ้าขอรับลูก
โอ โอ พระบุตรสุร คนหวัง ยกทรมานได้โด โลกา ปรีเรือเนเป เจปังบูชา อา หันเตเทวาปรส วิญญาณ
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ ทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเรา และพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดให้การถวายบูชาของลูกทั้งหลายในโอกาสระลึกถึงพระมารดาของพระบุตรของพระองค์นำพระหรรษทานมาช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของลูกทั้งหลาย ให้กลับเป็นบรรณาการนิรันดรสำหรับพระองค์ ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าพระเจ้าของลูกทั้งหลาย ขอพระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จะสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดร พระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลบันดาลให้ลูกทั้งหลายได้รอด แต่จะถวายพระพรสรรเสริญพระองค์เพื่อทรง ยกย่องบรรดานักบุญและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่ แซ่ซ้องพระกรุณาในโอกาส ระลึกถึงพระนางมารีพรหมจารี เหตุว่าพระองค์ได้ทรงกระทำกิจการยิ่งใหญ่ ทั่วแผ่นดิน ทรงแผ่พระเมตตาไปทุกสารสมัย พระองค์ ทอดพระเนตรมายังข้ารับใช้ผู้ต่ำต้อยและอาศัยพระแม่ พระองค์ประทานพระผู้กอบกู้มนุษยชาติ ให้แก่ลูกทั้งหลายคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาศัยพระบารมีเทวดาทั้งหลายพร้อมกับบรรดานักบุญต่างสรรเสริญพระองค์ว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ พระองค์ทรงฤทธิไกร เสนาธิราชอวยใจ บักขอไหว้ พระเจ้าสูงสุด สาธุการสาธุการสาธุการ สาธุการพระเจ้าสูงสุด โอ้บุตรพระเจ้าลูก ละครั้ง
กราบพระ
สาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง และทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์ เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้า สำหรับลูกทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเรา ที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่น ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ใช่แบบที่สาม ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
ข้าแต่พระเยซูเจ้าทุกครั้งที่พวกท่าน รับประทานปังและดื่มจากถ้วยนี้ ก็เป็นการประกาศว่าพระองค์ได้สิ้นพระชนม์ทั้งนี้จนกว่าจะเสด็จกลับมาอีก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเลือกสรรลูกทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ลูกทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลก ให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับองค์สมเด็จพระสันตะปาปาเลโอ พระสังฆราชอันตนบรรดาพระสังฆราชบรรดาพระสงฆ์บรรดานักบวชชายหญิงและประชากรทุกคนของพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงพระกรุณาระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพ ตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ลูกทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระแม่มารีพระชนนีพระเจ้า นักบุญยอแซฟ บรรดาคริสตสาวกมุญราศีชาวไทยและนักบุญทุกท่าน ผู้ปฏิบัติตามน้ำพระทัยตลอดมา โปรดให้ลูกทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์เพื่อพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระองค์และในพระองค์นี้เองข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรต่างๆที่ โปรดปรานให้แก่พระศาสนาจักรและแก่เราแต่ละคน ความรอดของเราขึ้นอยู่กับการทำตามน้ำพระทัยของพระบิดา ในวันนี้เราจึงอ้อนวอนขอพระองค์โปรดให้เรามีจิตใจเข้มแข็งมั่นคงในความเชื่อโดยภาวนาพร้อมกันว่า ข้าแต่พระบิดาของลูกทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ลูกทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ลูกเหมือนลูกให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยลูกมิให้แพ้การประจน ช่วยให้พ้นจากความชั่วร้าย โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยลูกทั้งหลายพ้นพยันตรายทั้งสิ้น เป็นต้นจากโรคภัยไข้เจ็บฝ่ายกายและฝ่ายวิญญาณ โปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใจตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ของลูกทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพ และพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับพระสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษลูกทั้งหลายแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์ และโปรดให้ลูกทุกคนมีความสงบราบรื่นมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ตามน้ำพระทัยของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
จุมปากของพระเจ้า ผู้พลีพระชนเพื่อเรา โปรดทรงพระกรุณา ไถ่เรา พ้นบาปทั้งมวลโอจุมปา ของพระเจ้า ทรงได้รับบนไม้กางเขน โลหิตไหลหลั่งมา นำพา พ้นความมืดมน จุมปา ของพระเจ้า ผู้พลี พระชนเพื่อเรา ขอโปรดประทานสันติสุขตลอดนิรันดร์
นี่คือพระเยซูเจ้า พระเป็นเจ้าที่มาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อไถ่บาปพวกเราด้วยการตายบนไม้กางเขน เป็นบุญของชาวเราที่ได้รับเชิญให้มาร่วมในงานเลี้ยงของพระองค์ พระเจ้าข้า ข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์ ขอพระกายและพระฤทธิ์ของพระคริสต์เจ้าจงคุ้มครองและนำลูกทั้งหลายไปสู่ชีวิตนิรันดร
ในแผ่นปังที่พระองค์ทรงแบางกาย เป็นเครื่องหมายให้เราประจักษ์มั่น ว่าพระองค์ทรงมอบแม้ชีวัน เป็นประกายความรอดของวิญญาณ พระองค์ยอมหลั่งให้แม้โลหิต จุดชีวิตของเราลูกไป พระองค์ทรงลงมาจากวิมาน เพื่อประทานความรอดแก่ทุกคน เอ่ยความรักของพระยิ่งใหญ่นั้น ให้ประจักษ์ทั่วไปทุกแห่งหน โดยเฉพาะผู้มีใจยากจน ยอมมอบตนไว้ในโอบพระกร เชิญมารับพระกายพระโลหิต เมื่อสนิทในใจไม่ได้ดอน สัพพลังให้รักไม่แคลกรอน เมื่อมวยมอนจะได้เฝ้าพระองค์
วันนี้ก็เป็นวันฉลองบ้านเณร ก็อย่าลืมภาวนาให้แก่เณรด้วยนะ เมื่อวานนี้เขาก็แห่มาจากวัด แล้วก็มีเมฆเยอะแยะ แต่ก็ไม่ได้ตกแรงเพียงแต่ตกนิดๆ เมื่อไปถึงบ้านเณรทุกคนก็บอกโอ้เป็นอัศจรรย์ ที่ว่าไม่มีฝน แต่เวลาที่มิสานะก็มีฝนอยู่ ก็ภาวนาให้แก่เณร ให้มีกระแสเรียก ที่เขาตระหนักว่าเป็นกระแสเรียกของเขาที่แท้จริง แล้วก็ปฏิบัติตามพระวาจาของพระเป็นเจ้า วันนี้เขาจะมีการฉลอง แล้วก็ คงจะมีคนมาจากหลายวัด พวกเราไปไม่ได้ก็ภาวนาให้เขาเนาะ บทภาวนา ให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บและโรคไวรัส ข้าแต่พระเจ้าโปรดปกปักรักษาลูกทั้งหลายและครอบครัว เจ็บไข้ได้ป่วยและโรคไวรัส พระองค์เป็นโล่กำบังที่เข้มแข็งและความหวังเดียวของลูกทั้งหลายและพระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าโรคทุกชนิด ทั้งใหญ่ขอให้ไว้ใจในพระองค์ทั้งนี้อาศัยพระบารมี โอ้พระชนนีของพระเป็นเจ้าชาวราวโลกมาพึ่งท่าน โปรดอย่าเมินเฉยต่อคำวอนขอในยามทุกข์ร้อนของเรา และโปรดช่วยลูกให้พ้นภัยทั้งสิ้นเสมอเถิด บรรดาพรหมจารีผู้ลงได้รับพระพร จนยืน ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าลูกทั้งหลายได้นึกถึงพระมารดาของพระเยซูเจ้า ได้รับศีลมีส่วนในงานกอบกู้นิรันดรแล้ว ขอกราบวอนพระองค์โปรดให้ลูกทั้งหลายมีความภูมิใจ ที่ได้รับพระหฤทัยสถานอย่างบริบูรณ์มีส่วนยิ่งขึ้น ในงานกอบกู้นี้ตลอดไป ทั้งนี้ขอเพิ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าพระเจ้าของลูกทั้งหลาย ขอพระเจ้าสถิตกับท่าน ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ มิสซาสิ้นสุดแล้วขอให้พี่น้องกลับไปในสันติสุขและรับใช้พระเจ้าด้วยใจยินดีเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า มารีพระแม่เจ้า กับเท้าสิ้นสุดใจ ทรงเท้าละวิไล พังอำไพ ไร้มนทิน พระแม่คือโทษทานความเจนบาทั่วฟ้าดิน เมตตา เป็นอาจิตไม่สุดสิ้นพระคุณา อา เม มารี ลูกขอสรรเสริญทุต ทานเหนือเกศา ถวายกายวิญญาณให้มารดาช่วยปกครอง ขอแม่พระกุศลให้รู้พ้นมนทินมู มนุษย์ที่ไม่ปองอย่ามีช่องทำลูกลา อาเว มาริอา ถ้าลูกรับพระองค์ลูกก็คงเกษมสันต์ ขอแม่ ได้โปรดปรานช่วยต่อต้านมารภัยรี เมื่อลูกส